สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Varinthorn's Channel ทุกคนนะครับผม วันนี้พี่โจ๊กจะมาอัปเดต เกม BNB Hero วันที่ 12 นะ วันนี้พี่โจ๊กเอาตัวมาโชว์ให้ดู 2 ตัวเนาะ คือเมื่อวานที่พี่โจ๊กอัปเดตไปว่ามันระบบมันล่มเนาะ แล้วเช้านี้ก็ยังมีอาการแบบ lag ๆล่มๆอยู่นะ ตอนนี้พี่โจ๊กมี 2 อัน มีตัวอันนี้ตัวที่พี่โจ๊กไลฟ์ทุกวันเนาะ ตัวที่บอกทุกวัน ตัวที่เล่นอยู่ อีกตัวหนึ่งคือตัวของแฟนพี่โจ๊กเอง เดี๋ยวให้ดู นี่เป็น Mage Epic Mage นะ เป็นตัวที่สู้แล้วแพ้บ่อยมาก เนี่ยเลเวล2เองคนอื่นเขาไปเลเวล5แล้วอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Epic นี่มันดียังไงทำไมถึงสู้แล้วแพ้ขนาดนี้ เผื่อเพื่อนๆที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันบอกเลยนะ แต่เห็นมีเพื่อนๆบ่นมาหลายคนนะ ว่าตัวดีๆนะ แต่กลับสู้ไม่ชนะ พี่โจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะกลับมาตัวพี่โจต่อนะครับ อันนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่ามี Epic ไปกับเขาเหมือนกันนะ แต่ขอโทษทีว่าสู้ไม่ชนะเลยเลเวลไม่ขึ้นเลยครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้พี่โจขอกลับมาที่ตัวพี่โจแล้วก็ขอสู้ก่อนเนื่องจากว่าพลังเขาเต็มแล้วนะ เดี๋ยวพี่โจขอสู้ภาคเช้านิดนึงแต่รู้สึกเหมือนเขาก็ยังแบบแหลกๆอยู่อะไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวลองเอาน้อง Hunter ไปสู้ดูก่อนทีนึงนะครับ โอเคแปลว่าเมื่อกี้มัน lag เนาะอ่ะกดสู้บอสอีกทีนึงกด fight แล้วมันจะควรจะวิ่งเข้า MetaMask ถูกไหมครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่วิ่งอ่ะมันช้าเนาะช้ามากเลย0 3ตัวก็อ่ะลองดูนะครับว่าได้ไหม โอเคครับผม โอ้แปลว่าวันเช้านี้สดใสแล้วพี่โจ๊กสู้ได้ชนะเป็นถึงรอบ อ่ะ พลังเขาลงไปเดี๋ยวพี่โจ๊กรอให้มันแบบเสถียรกว่านี้หน่อยดีกว่าเนาะขอไปเอาตัว นี่พ่อทหารพี่โจ๊กนี่ไม่ชนะเลย2วันแล้ว นั่นไง เห็นไหมครับ2วันนี่มันขึ้นวันที่3แล้วนะที่พ่อทหารของพี่โจไม่ชนะเลยนะไม่ชนะบอสเลย เดี๋ยว เย็นๆค่อยกลับมาดูแลกันอีกทีแล้วท่านพ่อท่านจะ up level ไหม เราอาจจะต้องหนีไปสู้ลูกน้องตัวจ้อยๆหรือเปล่าเพื่อนๆว่ายังไงดีครับเฮ้ยแต่ลูกน้องก็ให้เยอะตัวนี้ 0.003 หรอ 0.22 อ๋อคนละ rate เลย โอเคครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเช้าวันนี้ พี่โจ๊กก็ขอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะดูสิมัน lag มากเลยอ่ะคือโหลดตัวอะไรก็ยังไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่ไหนนะสถานการณ์ไม่ค่อยดี เดี๋ยววันนี้พี่โจ๊กขอมีแถมนิดนึงเนาะ ID ที่พี่โจ๊กให้ดูเมื่อกี้นะเป็น ID อีก ID หนึ่งของพี่โจ๊กเองอันนี้ของแฟนพี่โจ๊กนะที่มันมีตัว Hunter ตัวหนึ่งแล้วก็ Mage Epic นะครับดูเหมือนดีมากเลยนะ แต่นางสู้ไม่เคยจะชนะใครเลยครับอย่างที่พี่โจ๊กบอกเห็นป่ะว่า Hunter เนี่ยเลเวล5ไปแล้วนางเลเวล2เองแปลกมากเลยว่าเอ๊ะทำไมตัว Epic ถึงสู้แล้วชนะน้อยมากเดี๋ยวพี่โจ๊กจะโชว์ให้ดูตอนนี้นางเพิ่งชนะมาเดี๋ยวขอ unlock level 3ก่อนนะ โอเค มันต้องอัพไม่ได้อย่างนี้เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะลองสู้ให้ดูนะครับ ก็เริ่มจากบอสนั่นแหละ เพราะว่ามันก็คือเขาเป็น mage แล้วก็ พี่โจ๊กดูว่ามันก็น่าจะมีโอกาสชนะ เนี่ย โอกาสชนะตั้ง 36% นะ มากกว่าของพี่โจ๊กอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ แพ้อีกแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยชนะเลย เดี๋ยวลองสู้อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เหตุผลนี่แหละที่ทำให้แบบเลเวลนางก็ไม่ขึ้นสักทีนะ ทั้งๆที่นางก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะลองสู้อีกรอบนะครับ น่ะเห็นไหมครับ แพ้ตลอดเลยโจก็เลยงง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้ว เดี๋ยวเรามาดู Hunter ตัวนี้นะครับ ลอง Hunter ตัวนี้อีกตัวหนึ่งสู้นะ ซึ่งตอนนี้เลเวล 5 โอกาสชนะน้อยกว่านะครับ โอกาสเมื่อกี้ 36% เนาะ ตัวนี้ 34% ก็ไม่รู้ว่าตัวสายอาชีพมันเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆรู้บอกพี่โจ๊กหน่อยนะครับ สำหรับ ID นี้พี่โจ๊ก เซ็งกับมันมากจริงๆ ลองดูนะ ลองดู Hunter ชนะไหม น่ะ เห็นไหมครับ พอมาเป็น Hunter มันก็ชนะเอาชนะเอานะ ตัวไหนชนะมันก็จะชนะตลอด ตัวไหนแพ้ก็แพ้ตลอดนะเพื่อนๆ เจออย่างพี่โจ๊กบ้างไหม เอาละครับ กลับมาอัปเดตข้อมูลกันในส่วนของเย็นนี้นะ เมื่อเช้าพี่โจ๊กเล่นไปแล้วรอบนึงเนาะเดี๋ยวขอเข้าไปดู ในทูเมื่อเช้าก่อนนะ อันนี้คือตัวพี่โจ๊กเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าเล่นไปอยู่2รอบนะครับ2รอบก็คือบอส ฆ่าบอสได้ตัวหนึ่งแพ้ตัวหนึ่งกันได้นะ เมื่อเช้านี้เนาะ เดี๋ยวมาดูรอบเย็นกันนะครับ รู้สึกระบบเขาจะดีขึ้นเยอะแล้วนะ ปัญหาของพี่โจ๊กตอนนี้ก็คือว่ามันอัพอีกแล้ว จะรีบอัพไปไหน แล้วเงินจะไม่มีอยู่แล้วนะ แล้วพี่โจ๊กจะเคลมได้พรุ่งนี้พอดีเงินจะกลับมา ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ ยังไม่ถึง1 BNB เลยนะครับ แต่ก็ดีละ เอามาก่อนเนาะ เอามาหมุนใช้ต่อก่อน อ่ะ งั้นวันนี้ขอเคลมก่อนแล้วกันนะครับ เคลม ไม่งั้นสู้ไม่ได้เนาะ 0.01 เมื่อกี้ 0.008 หรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไร ยังเหลือใช้ไหมเอ่ย 0.001 อ่ะ น่าจะยังพอนะครับ โอเค โอ้ network เร็วขึ้นเยอะนะครับวันนี้ ก็เยี่ยมเลย เหมือนจะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ไหนไปดู Battle Log สิ Battle Log มาหรือยัง ก็ยังไม่มานะครับถ้ายังไม่มาก็ไปใช้ของ อันนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปใช้ของ Curlos 2 ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวกลับมา ตอนนี้ฮีโร่น่าจะอัปเดตแล้ว ตอนนี้พี่โจ๊กสู้ได้แล้วเนาะ ก็งั้นขอไปสู้กับบอสก่อนนะครับ เพื่อนๆเอาให้มันจบไปเลยวันนี้ จะได้เร็วๆกำลัง network เขากำลังเร็วๆเนาะ ไปสู้กันเลย อ้าว แพ้ซะแล้ว แพ้ซะแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นไรทำ network แล้วเร็วขึ้นเยอะเลยนะ ขอลองอีกรอบนะครับ แน่ โอ้โห วันนี้แพ้รัวๆเลยนะครับ พออัปเกรดขึ้นมาแล้วแพ้รัวๆเลย ไหนลองกลับไปที่ พ่อ ทำแต้มให้หน่อยเถอะพ่อ 2 วันแล้ว โอเค ชนะซะหน่อยเถอะพ่อ ก็ยังไม่ยอมชนะนะพ่อนะ โอเค เหลืออีกครั้งหนึ่งนะ เอาให้ได้นะครั้งสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ เมื่อกี้พี่โจ๊กเหมือนกับจะชนะเลยนะ งงอยู่เหมือนกันมันขึ้นแพ้ แต่ว่าพอไปดูในเคอร์ลอสมันชนะ อ่ะ เดี๋ยวขอสู้อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แต่วันนี้ network เร็วได้ใจจริงๆ หลังจากช่วงบ่ายขอชมเลยครับ แหม ไม่ยอมชนะจริงๆ ไม่ยอมชนะเลยนี่ ถ้ากับติดแล้วครับ วันที่3ติดแล้วนะ ที่พ่อไม่ยอมชนะเลย น่าจะแก่มากแล้วแหละ เอาพ่อไปพักได้แล้วเนาะ แหม สู้พ่อนะพ่อนักธนูไม่ได้เลยเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็สรุปสถานการณ์วันนี้นะ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะกรอกไฟล์เนาะ ก็หลักๆใน Bottle Rock ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเอาใน Kerros ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง refresh รอบหนึ่ง นี่นะ ตามนี้กด submit ให้เขาลองหาข้อมูลใหม่อีกทีเนาะ แล้วก็กรอกข้อมูลประจำวันที่ 4 คือวันนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่ยกวาร์ปกลับไปนะ อ่ะ โอเคครับ วันนี้อันนี้เป็นบันทึกรายได้เนาะรายจ่ายเนาะสำหรับ BNB Hero ประจำวันนี้นะครับ วันที่ 4 เดือน 12 2021 นะครับ ก็พี่โจ๊กสู้ได้ทั้งหมด 7 ครั้งวันนี้ แล้วก็ชนะอยู่แค่ 2 ครั้งนะ เป็น Hunter แล้วก็ชนะบอสด้วยเนาะ ก็เลยได้มาประมาณ 0.06 แต่มีการอัปเกรดไปอีกประมาณ 0.00 002 0.02 เนาะ ก็ยังบวกอยู่นิดหน่อยพอโดนอัปเกรดไปนะครับ เพราะว่าค่าอัปเกรดมันก็แพงอยู่นะ ก็แปลว่ารายได้วันนี้จะอยู่ที่ 775 บาทใช่ไหมครับ ระบบเขาเนี่ยนอกจากเราจะดึงเงินออกเขาเป็นหม้อตรงกลางเนาะ ตอนนี้เขาเอาหม้อมาจ่ายพี่โจ๊ก 755 บาท แต่ในระหว่างที่เขาหักเขาเอาออกไปเนี่ยเขาก็หักเก็บเข้าไปในหม้อเขาเองด้วยเนาะ มันมีทั้ง Input เข้าแล้วมีทั้งเอาออก เพราะเขาก็หักเข้าไปเยอะเหมือนกันเห็นไหมครับ มันเป็นระบบที่เขาพยายามทำ Ecosystem ของเขาให้อยู่ได้ ไม่งั้น ถ้าเขาเอาแต่เงินออกจากหม้อหมด มันก็ไม่มีเหลือใช่ไหม เขาต้องหาทางเติมเข้าไปในหม้อด้วย พี่โจ๊กก็เลยมองว่าจริงๆแล้วระบบเขาก็ใช้ได้นะ แต่มันอาจจะทำกับเรามันอาจจะทำให้ return น้อยนิดนึงเนาะช้าไปเรื่อยๆค่อยๆไป อย่างน่าถึงวันนี้พี่โจ๊กได้มาแล้ว 12 วัน มีเงินอยู่ 12,725 บาท อันนี้ที่ได้มานะครับ ยังไม่ได้เอาออกนะ แล้วก็เฉลี่ยตกวันละพันนะ คืนทุนตรงนี้อยู่ที่ 18 วันละ อันนี้คือสรุปรายจ่ายทั้งหมดของพี่โจ๊กรายรับรายจ่ายทั้งหมดของพี่โจ๊กในวันนี้นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ตัวเกม bnb Hero นะณวันนี้นะ อย่างที่พี่โจ๊กบอกวันพรุ่งนี้เนี่ยแท็กพี่โจ๊กจะเหลือ 0% แล้ว แล้วก็ ตอนนี้พี่โจ๊กเกือบค่าแก๊สจะหมดแล้ว 0.0072 แปลว่าสู้อีกได้ไม่เกิน ประมาณ 7 ครั้ง7 ครั้ง ก็คิดว่าได้ แต่ปัญหาก็คือว่า ตอนนี้ค่าอัพของพี่โจ๊กตอนนี้ BNBH พี่โจ๊กหมดแล้ว แล้วก็ฮีโร่ของพี่โจ๊ก1ตัว พ่อแก่เนี่ย พ่อแก่นักดาบเนี่ยจะอัพแล้วตอนนี้ 4,800 แล้วคือชนะใครก็ได้สักตัวหนึ่งพ่อจะอัพทันที ซึ่งวันนี้พ่อไม่ชนะเลย ไม่ชนะมาหลายวันแล้ว ทีนี้พอมาดูค่าอัพของพ่อเขานะเขาบอกว่าเขาใช้อีก 2.5 BNBH เลยนะครับ คำว่า 2.5 BNBH เนี่ยพี่โจก็ต้องแลกถูกไหมถ้าเราจะไปแลกใน Pancake Swap เนี่ยก็ ลองแลกลองใส่ให้ดูนะ ถ้าพี่ต้องการ 2.5 ต้องใช้ถึง 0.017 ณ rate วันนี้นะครับ 0.017 ซึ่งพี่โจ๊กมีไม่พอ นะตอนนี้มีแค่ 0.007 นะเขาต้องการใช้ 0.017 นะ 0.017 นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าในวันที่พรุ่งนี้พี่โจ๊กเอาออกมา BNB เนี่ย พี่โจ๊กจะถอนออกมาได้ 0.869 เนาะก็ได้เต็มๆเลย ถ้าเราตี BNB สัก 20,000 นะ 0.869 คูณ 20,000 ก็จะถอนมาได้ประมาณสัก 17,000 จริง แต่ว่าตัวเลขตัวนี้ยังไม่ใช่กำไรที่พี่โจ๊กเอามาคิดนะครับ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะคิด สุดท้ายในไฟล์เนี้ย วันที่พี่โจ๊กจะคิดจริงๆ ก็คือวันที่ตัวเลขเราไปถึง 1 BNB แล้วตามที่เราลงทุนนะครับ นั่นแหละวันนั้นถึงพี่โจ๊กถึงจะคิด ซึ่งวันที่พรุ่งนี้ที่พี่โจ๊กจะถอนออกมาเดี๋ยวพี่โจ๊กจะอธิบายอีกทีหนึ่งเราก็ต้องนำมาแลกกลับมาเป็น BNBH ถูกไหมครับ เพื่อเอามาอัปเกรดต่อ นั่นแปลว่าระยะทางในการเดินทางเราก็จะไปต่ออีกนะ ยังไม่จบในวันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่กันในวันที่เท่าไหร่อ่ะ วันที่ 12เนาะใช่ไหมเมื่อวาน 11เนาะวันนี้ก็คือวันที่ 12 12 วันผ่านไปก็ยังไม่ถึงกับว่าแย่นะ ทีนี้เพื่อนๆที่ติดตามอยู่อยากจะเข้าหรือดีหรือไม่เข้าดีเนี่ย พี่โจ๊กไม่กล้าฟันธงอ่ะเพราะว่ามันแล้วแต่ตัวไง อย่างตัวที่พี่โจ๊กบอกเอาให้ดูของแฟนพี่โจ๊กอ่ะอันนั้นก็ยาวกว่านี้เยอะนะ เพราะว่าสู้แล้วก็แพ้สู้แล้วก็แพ้ เพื่อนๆคนไหนที่แพ้เนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าเราขาดทุนนะ เพียงแต่ ระยะเวลาคืนทุนเราจะยืดออกไปเท่านั้นเอง เพราะว่าเราก็ยังได้รับเงิน BNB อยู่นะ เพียงแต่เราต้องเอากลับมาหมุนเป็นค่าใช้จ่ายในเกมก่อน เพราะว่าพี่โจก็เพิ่งมารู้แหละเรื่องว่าระบบพอเราไม่อัพเราก็สู้ไม่ได้ เห็นเพื่อนๆบอกมาว่าเมื่อก่อนแรกๆไม่ต้องนะ ไม่อัพก็สู้ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ครับบังคับแล้วในเมื่อระบบเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเล่นไปตามเกมของเขาเนาะ ฉะนั้นสรุปก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าพี่โจ๊กถอนได้ไม่รู้กี่โมงแหละพี่โจ๊กจะทำการเคลมให้ดูนะครับ ว่าเคลมเงินครั้งแรกของพี่โจ๊กเป็นยังไง แล้วก็แต่เราก็จะแลกเป็น BNBH กลับมา เพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเขาต่ำๆพี่โจ๊กก็อยากจะแลกเก็บเอาไว้เหมือนกันนะ วันที่สูงๆเราจะได้ไม่เสีย rate เนาะเนี่ย ตอนนี้เขา 3.76 อ่ะก็ถ้าดูจาก 7 วันที่ผ่านมาเขาก็ลงมาหน่อยนึงละ เพราะปกติเขาอยู่ 4 กว่าๆนะ ถ้าดูใน 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไต่อยู่ rate นี่แหละ BNB ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่แถวๆนี้แหละครับ นั่นแปลว่าพี่โจว่านิ่งนะ นิ่งพอสมควรเป็นระบบ Oracle ที่ยังไม่มีใครแบบ ยังที่เขาเรียกว่าแตกกันนะยังไม่ถึงกับแตก เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าถัดไปเนี่ยพี่โจจะทำรีวิวอีก 2 เกมที่พี่โจจะพา ไปดูกันนะ จะเรียกว่าต้นน้ำหรือเปล่า หรือจะเรียกว่ามีเกมหนึ่งต้นน้ำเกมหนึ่งปลายน้ำเนาะก็คือ Crypto Mine กับ Crypto God เนาะ สองอันนี้พี่โจกำลังเล็งอยู่เป็น Oracle System เหมือนเกมนี้เลย เพียงแต่ว่า โอ้มันมีเรื่องราวที่ไม่ได้เขาไม่ได้นิ่งแบบนี้ วันนี้คือวันที่เหรียญทุกเหรียญตกเลยนะ วันที่เหรียญแบบเหรียญตกกระหน่ำมากนะครับเพื่อนๆ วันที่บิตดูสิครับ วันที่บิตคอยร่วง วันที่Ethereum ร่วง BNB ยังร่วงนะครับวันนี้ รวมถึง Solana ทุกเหรียญใน เนี่ยครับตั้งแต่1ถึง10มี Luna เหรียญเดียวที่ขยับขึ้นนะครับ นอกนั้นร่วงหมดเลยนะครับ เราไม่นับ stable coin นะ เนี่ยเพื่อนๆดูในตลาดจะเห็นว่าแดงแดงเพราะอะไร แดงเพราะ น่าจะเป็นเพราะอย่างที่พี่ยกได้ข่าวมานะ ตัวเห็นเมื่อกี้เพิ่งตอบคำถามเพื่อนๆไปตัวของ ยักษ์ใหญ่ในจีนล้มนะครับ ก็ข่าวก็ค่อนข้างดังอยู่เขาทำให้เขามีผลกับ crypto อันนี้เพื่อนๆอาจจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นระยะหนึ่งเพราะคนจีนเล่น crypto เยอะนะ โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ก็มาเล่าข่าวให้ฟัง แล้วก็มาสรุปรายได้ให้ฟัง แล้วก็ระบบเขากลับมาดีแล้วครับเพื่อนๆ ระบบเขากลับมานิ่งเหมือนเดิมอย่างนี้เราจะเล่นเกมสนุกขึ้นเยอะมากเลย จากที่ 2 วันที่ผ่านมานี่โหแทบร้องเนาะเล่นแล้วใช้เวลาเยอะมากนะครับแต่ยังไงพรุ่งนี้เรามาทดลองวันที่ 13 โอ้โห ตัวเลขสวยซะด้วยสิ เรามาลองเอาเงินออกกัน แล้วก็มาสู้กันใหม่ มาพบกันอัปเดตใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้พี่โจ๊กไปแล้วสวัสดีครับ